สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแพมจะมาสอนวิธีการถอดวิกผมนะคะ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเราจะมีเคล็ดลับเล็กๆในการใส่ยังไงให้มันดูเนียนนะคะ เพราะว่าคนเราแต่ละวันนี่ถ้าเกิดเราทำผมทรงเดียวอาจจะรู้สึกเบื่อนะคะ กับบุคลิกของตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่วิกมันก็อาจจะทำให้เราดูเปลี่ยนเป็น อ่าอีกคนนึงก็ได้นะคะ หน้าตาอาจจะดูหวานขึ้นแล้วแต่คนบางคนก็อาจจะเปรี้ยวขึ้นแล้วแต่ทรงผมนะคะ งั้นเรามาเริ่มถอดวิกกันเลยนะคะ สเต็ปที่หนึ่งนะคะ อันนี้คือแพมมีกิฟที่ติดอยู่บนผมนะคะ เพื่อให้รอยต่อระหว่างผมกับวิกมันดูเนียนเข้ากันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือผมจริงนะคะ ด้านหน้า แล้วตรงนี้ก็จะเป็นวิกผมนะคะ มันจะมีเป็น เป็นตัว เหมือนแท็บติดผมอะนะคะ เป็นกิฟติดผมเล็กๆอยู่ตรงเนี้ย อ่า แพมกดแล้วนะคะ แล้วมันก็จะอ้าออกมา คราวนี้ด้านข้างก็จะมีเป็น แป๊กติดผมเหมือนกันนะคะ ขอเรียกว่าแป๊กติดผมนะคะ อ่า แพมกดออกทั้งสามด้านแล้วนะคะ พอกดออกทั้งสามด้านปุ๊บเราโยก โยกวิกมาข้างหน้านิดนึงนะคะ แล้วก็เตรียมดึงวิกออกนะคะ ข้างๆเราก็ค่อยๆแกะออกนะคะ ค่อยๆทำบ่อยๆแล้วเดี๋ยวมันจะชำนาญนะคะ อ่า ตอนนี้เท่ากับว่าแพมถอดวิกออกมาแล้วนะคะ ผมแพมผมปกตินะคะ ตอนที่เรายังไม่ได้ใส่วิกนะคะ เราจะมัดเป็นสามส่วนนะคะ เราจะแบ่งมัดเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่งคือเราจะเก็บไว้เพื่อก้าวผมข้างหน้าขึ้นไปนะคะ เพื่อให้ ให้มันดูเนียนเหมือน เหมือนกับผมจริงกับวิกเนี่ยเป็นส่วนเดียวกันนะคะ แพมจะมีเป็นตัวหนีบผมเล็กๆนะคะ แบ่งไว้อย่างนี้นะคะ แล้วส่วนตัวที่เราจะติดกับแป๊กติดผมข้างหน้าเพื่อให้ดูแน่นนะคะ เรามัด เรามัดเป็นจุกเล็กๆไว้ตรง ตรงหลังจากที่เราแบ่งผมด้านหน้าไว้แค่นิดหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเสร็จแล้วคราวนี้นะคะ เพื่อที่จะให้แป๊บตัวด้านข้างมันติดผมได้สนิทนะคะ เราจะรวบผมไปที่ด้านหลังนะคะ เรารวบผมไปที่ด้านหลังแล้วเราก็มัดนะคะ เหมือนเรามัดผมปกติอะค่ะ เราจะมวยขึ้นมานิดนึงถ้าสำหรับคนที่มีผมยาว แต่ถ้าคนที่ผมไม่ยาวเราไม่ต้องมวยนะคะ เดี๋ยวแพมโชว์ด้านหลังให้ดูนิดนึง เห็นไหมคะ จะเห็นด้าน ด้านหลังว่าแพมมวยผมขึ้นมาเก็บไว้ คราวนี้เราจะมาเริ่มวิธีการใส่วิก โดยที่แบ่งผมเป็นสามส่วนแบบนี้แล้วนะคะ อันดับแรกเมื่อเราได้วิกมานะคะ ให้เราเอาหวีที่เป็นหวีที่ใช้สำหรับวิกโดยตรงนะคะ มาหวีผม วิกของเรานะคะ หวีผมวิกของเรา เพื่อให้มันเนียนก่อนนะคะ แล้วค่อยสวมเข้าไปในศีรษะของเราอีกทีนึง อ่า อย่างตอนนี้แพม แพมกำลัง หวีเส้น วิกนะคะ อ่า ถ้าเราพอรู้สึกว่ามันได้ที่แล้วนะคะ เราก็เตรียมวิกเลยนะคะ เปิดแป๊บไว้ทั้งสามด้านนะคะ แป๊กเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ มันจะมีแป๊กอยู่ด้านข้าง ตรงกลาง แล้วก็ด้านข้างนะคะ แล้วก็มีด้านหลัง แต่ส่วนใหญ่แล้วด้านหลังแพมจะไม่หนีบแป๊กนะคะ เพราะว่ามัน มันจะแน่นไปนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ อ่า อันดับแรกนะคะ เราอ้าปากแป๊บติดผมลงไปตรงวิกนะคะ ตรงไอของวิกผมนะคะ ลงไปตรงผมที่เรามัดจอกไว้ แล้วเราก็กด กดลงเท่ากับว่าตัวแป๊บหนีบผมมันจะติดผมแล้วนะคะ ส่วนตรงกลางนะคะ เห็นไหมคะ แล้วมันก็จะมีเป็นรอย รอยเชื่อมต่อระหว่างผมจริงกับผม ผมวิกนะคะ อันนี้ด้านข้างเนี่ย เนื่องจากเราเก็บไปด้านหลังแล้วนะคะ แล้วมันก็มีแป๊กอยู่นะคะ ให้เราเอาแป๊กมาเกี่ยวตรงผมด้านข้างนะคะ แล้วก็ติดแป๊บ ค่ะ จะได้แล้วหนึ่งข้างนะคะ พอเราได้หนึ่งข้างเราลองหวีผมนะคะ อ่า เราหวีผมแบบนี้ก่อน เพื่อที่จะดูว่าโอเค เราเช็คระดับผมนิดนึงว่ามัน มันเสมอตัวหรือยัง เริ่มเข้าที่หรือยัง ข้างนี้นะคะ สังเกตนะคะ แพมยังไม่ได้ติดผมเลย แพมก็จะเอามือไปคลำหาแป๊บติดผมนะคะ เห็นไหมคะ แพมจะดึงผมลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็เอามาเกี่ยวกับผมจริงของเรา แล้วก็ติดแป๊กลงไป ได้เป็นข้างที่สองนะคะ แล้วเราก็เริ่มหวีผมของเรานะคะ หวีผมวิกของเรานี่แหละค่ะ อ่า เสร็จแล้วเราจะทำยังไงให้มันเนียนดูเป็นชิ้นเดียวกันกับผมวิก ระหว่างผมวิกกับผมจริงนะคะ ข้างหน้าที่เราแบ่งไว้ เราอาจจะแบ่งไว้เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่ของแพมแพมจะแบบผมข้างหน้าแพมน้อยอยู่แล้วไงคะ แพมก็จะแบ่งแค่นิดเดียว เนี่ยค่ะ แพมก็จะแบ่งแค่นิดเดียว แล้วแพมก็หมุนๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ทำให้มันเป็น เป็นแบบว่า ดูผมมันมีวอลลุ่มนิดนึงนะคะ แล้วแพมก็ติด กิ๊บ ลงไปที่เส้นผม วิกกับผมจริง อ่า เราก็จัดนิดนึงนะคะ อาจจะ จัดเพื่อให้มันเนียน มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องทำให้มันนูนก็ได้ ถ้าบางคนไม่ชอบ เนี่ยค่ะ เป็นไงคะ ง่ายไหมคะสำหรับการใส่วิกแบบแพม ลองดูนะคะ แล้วก็ใช้หวีที่เป็นหวีสำหรับวิกนะคะ ขอเน้นนะคะ หวีที่ซื้อมาต้องเป็นหวีสำหรับวิกเท่านั้นนะคะ ถ้าผมมันรู้สึก ผมวิกมันรู้สึกพันกันนะคะ ให้ใช้สเปรย์ที่บำรุงผมวิกของเราด้วยนะคะ อ่า คราวนี้หน้าเปลี่ยนไปเลย เป็นไงบ้างคะ ง่ายไหมคะ ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ และถ้าสนใจที่จะสั่งวิกไปใช้บ้างนะคะ เพื่อเปลี่ยนบุคลิกตัวเอง สั่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง สี่ เจ็ด แปด เก้า แปด นะคะ หรือไม่ก็ทัก inbox มาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย